เออละอาวสานสุดสิ้นการล้ำสิได้สั่งล่าละเด้อคนฟังทั้งผู้ตายาเท่าสาวน้อยนงขนองตลอดพี่และน้องผู้มานั่งฟังลำเบิดเวลาพอดีสิห่างกันดอกข้าวนี่ไก่มือนี่ไก่ทอนิ้วมือไก่มือเฮ้อไก่ทอนิ้วก้อยไก่มือเล็บมือน้อยไก่จ้อยแม่นบ่เห็นสั่งพี่น้องเรียบร้อยหันมาสั่งสาวฟังลำอยู่หน้าห้านนี่เด้อเฮาได้อยู่น้ำกันยังคืนยืนแจงเสียดายแพงขวัญพี่สิหนีไก่ไล่ห่าง ละว่าจะไหนเด้น้องท้องกระดิ่งพัวมักเฮงสิบ่คิดลำสิ่งน้ำอายได้บ่น้อเรือเฮงพี่มันหลดห่างห่างหน้าจอประสงค์ว่าสิยิงนกสั่งมาตนค้อนป่าให้พี่ชายดอกลงสนนี่ละน้อเปิ้นว่าคนสั่งแล้วสั่งมาตันลันปองห้องสิหนีจากหวยควยสิเอ็นเป็นสั่งมัวก็อยากทำไก่ส่งปลาทูเค็มสิไก่แก้วแมวพงเปิดเพียงอย่างปลาแห้งมาอยากกินเดี๋ยวแห้งพี่มันหล่นลั่นลั่นดินปากเป็นก็เป็นพิษนายแตงโมสะเพาพิษสิห่างไก่ดอกโมเบียจอนก้อนโผสิไก่โกนโนบางเสียดายดี เสียดายพัวดอกตั้งสิลดทิมแม่นบ่เห็นเปรียบเสมือนน้องและพี่ตนพี่ศิลาไลไม่บ่สงสารพุ่มโมตมศิลาน้ำเสียดายทำมาลงแก้วเวียนตาโลบลอลอ ให้ดีน้อสิได้สวมน้อใส่ก็ อย อาลาคอย แม่นบ่ถึง กับมีเวน โอ้ย น้อยนา เออละบัดนี้ก่อนสิไกลจากนี้ผมสิขอแถมพรละสาธุเด้อปู่มาฟังลำในมือนี้สาธุเด้อคุณโพธิทับสงโมนั่นให้น้ำกังดอกเหลี่ยมงำสาธุเด้อมือเก้าคำมือสิบคำให้ได้กำเงินกำคำมือละร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ห้าร้อยหอดพันปอนบุญเด้อ ละสาธุเด้อไผอยากมักเสียงโซกให้ถึงลอตโต้ ให้ถูกลอตโต้รัฐบาลยูเค สาธุเด้อให้ได้เงินได้คำนอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมานี่โชดโทษให้อย่ามาพันมันให้อย่ามาพาโศกายาดอกพนา สุคน เด เสียสังลา สุคนเด แม่นสังลาเดโนคน โอ้ย ลันลา จวดมาเนี่ยหมอรับได้ล่าแล้ว.